การปฏิบัติธรรมมีจุดมุ่งหมายเพื่อให้เห็นความจริงของกายของใจ ซึ่งมีแสดงอยู่ตลอดเวลา แต่ว่าเราไม่ดู เรามัวหลงไปอยู่ที่อื่น หลงออกมาข้างนอก หรือไม่ก็หลงไปอยู่ในโลกของความคิด ความคิดนี่แหละเป็นศัตรูตัวฉกาจที่ปกปิดบังความจริงเอาไว้ ธรรมดาของจิตนั้นต้องรู้อยู่กับอารมณ์เสมอ จิตกับอารมณ์เป็นของที่เกิดร่วมกัน เกิดอยู่ด้วยกัน เมื่อใดมีจิต เมื่อนั้นต้องมีอารมณ์ อารมณ์แปลว่าสิ่งที่ถูกรู้ อารมณ์มีสามอย่าง คือ หนึ่ง อารมณ์บัญญัติ คือเรื่องราวที่คิดขึ้น หรือเรื่องราวที่สมมุติบัญญัติขึ้นมา ความคิดนั้นไม่ใช่ความจริง เป็นสิ่งที่จินตนาการขึ้นมา ถ้าเรายังคิดอยู่ ก็ยังเห็นความจริงแท้ไม่ได้ สอง อารมณ์รูปนาม คือ รูปธรรมและนามธรรม ซึ่งมีอยู่จริง รูปธรรมเป็นวัตถุธาตุ ประกอบด้วยธาตุดิน น้ำ ไฟ ลม ซึ่งตั้งอยู่ในช่องว่าง หรืออากาศธาตุ นามธรรมก็มีอยู่สี่อย่าง คือ หนึ่ง เวทนา คือความรู้สึกสุข รู้สึกทุกข์ รู้สึกเฉยเฉย สอง สัญญา คือความจำได้หมายรู้ สาม สังขาร คือความปรุงดี ความปรุงชั่ว ความปรุงไม่ดีไม่ชั่ว สี่ วิญญาณ คือความรู้แจ้งในอารมณ์ หรือตัวจิตที่เกิดขึ้น ทางตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ การทำวิปัสสนานั้นต้องรู้อารมณ์รูปนามตามความเป็นจริง ไม่ใช่รู้อารมณ์รูปนามอย่างเดียว แต่ต้องเห็นความจริง คือเห็นไตรลักษณ์ของอารมณ์รูปนาม ถ้าเห็นอารมณ์บัญญัติ เช่น คิดขึ้นมาว่าร่างกายเป็นปฏิกูลอสุภะ ก็ไม่ใช่วิปัสสนา เพราะไม่เห็นรูปนาม หรือการเพ่งรูป เพ่งนาม เพ่งจิต ให้นิ่ง ก็ไม่เป็นวิปัสสนา เพราะไม่เห็นไตรลักษณ์ สาม อารมณ์นิพพาน นิพพานนั้นพ้นจากรูปนาม คือความพ้นทุกข์ ความดับสนิทแห่งทุกข์ ถ้าเราประจักษ์แจ้งในความจริงของกายของใจแล้ว จิตจะปล่อยวางความยึดถือในกายในใจเราเอง แล้วจิตจะไปสัมผัสพระนิพพาน ถ้าจิตเราไปติดอยู่กับอารมณ์บัญญัติ เราจะไม่เห็นรูปนาม ถ้าจิตเราไปติดอยู่ที่ตัวรูปตัวนาม เราจะไม่เห็นพระนิพพาน ดังนั้นเราต้องเพิกเฉยกับอารมณ์พวกนี้ออกไปให้ได้เป็นลำดับ อย่างแรก คือต้องหลุดออกจากโลกของความคิดให้ได้ ก็จะหลุดออกจากอารมณ์บัญญัติ วิธีที่จะทำให้หลุดออกจากอารมณ์บัญญัติได้ง่ายๆ ก็คือการบริกรรมพุทโธไป หายใจไป พอจิตหนีไปคิดให้รู้ทัน ตรงที่รู้ทันว่าจิตหนีไปคิด จิตจะหลุดออกจากโลกของความคิดไปสู่โลกของความรู้สึกตัว เมื่อเรารู้สึกตัวเป็น เราก็จะเป็นผู้ที่สามารถรู้ความจริงของกายของใจได้